อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ลุงป้าทุกคนทุกท่าน อ่าสวัสดียามเย็น อ่าพบกับช่องพรชัยหมูกระทะ มีลูกค้าโทรมาสั่งหมูครับ เอฟ ซี เนี่ยเพิ่งจะขายได้แล้วครับฝนตกทุกวัน โอ้ ว่าจะขัดกระทะก็วันนี้ฝนตก เพิ่งหยุดไปตอน เที่ยงเที่ยง โอ้ ตกสุดยอดครับ เอฟ ซี เอ้ย ฝาก เอฟ ซี ลุงป้า วานเข้าไปดูคลิปช่องพรชัยหมูกระทะหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจ ให้ผมหน่อยนะ จะผ่านกฎไม่ผ่านกฎก็นี่ฮะช่วย เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ มีแต่คนเปิดเสียงครับ เอฟ ซี เอ้ยเปิดเสียงเพลง ตก ตกเย็นก็มีเสียงเพลงฟังแล้ว ถ้าเกิดสร้างรายได้ได้แล้วมีเสียงเพลงนี่งามไส้เลย ฝากด้วยนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารัก เข้าไปดูย้อนหลังให้ให้หน่อยนะครับ เอฟ ซี ฝากเป็นกำลังใจ เยอะไปครับ ฝากด้วยนะครับ เอฟ ซี ลุงป้า ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับคลิป ก็มีนะครับตักหมู อะไรสดก็ ล้างหม้อต้มน้ำซุปครับ เอฟ ซี ปี ปีนี้ไม่รู้จะได้ไปจำปาดงว่ะ ตังหายากจริงเลยครับ โอ้ เดี๋ยวต้องรอ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอฟ ซี เดี๋ยวไปส่งกันเลยครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ขอให้ทุกทุกคนโชคดีและมีความสุขครับ เอฟ ซี ลุงป้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย